โหดระดับพลเรือเอกคิซารุโชว์ความเทพของพลังผลปีศาจสายโลเกียของเฮียแกนะครับก็เรียกได้ว่าเทพนะครับเกินกว่าที่พวกเรานั้นคาดคิดไปเยอะเลยล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความโหดของพลเรือเอกคิซารุเพราะแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงตัวหลักๆละกันที่จะต่อสู้นะครับกับลูฟี่นะครับในศึกเอ็กเฮดครั้งนี้คิซารุนั้นก็เป็นตัว main เลยนะครับเป็นเพราะว่าเป็นสเกลพลังระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือและแน่นอนทุกคนนั้นก็จับจ้องจับตาจับไข่มองดูเลยแหละครับว่าเฮ้ยการต่อสู้กันนะครับระหว่างพลเรือเอกคิซารุนะครับปะทะกับลูฟี่ที่เป็นจักรพรรดิในตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับแหละครับว่าในเหล่าบรรดาพลเรือเอกละกันนะครับพลเรือเอกยุคเก่านั้นจะมีความโหดความเทพนะครับมากกว่าพลเรือเอกยุคใหม่อีกทั้งนะครับถ้านับสเกลพลังพลเรือเอกณตอนนี้ก็ถือได้ว่าคิซารุนั้นเป็นพลเรือเอกที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วจึงทำให้นะครับผลการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่ที่ปะทะกับคิซารุนั้นมันจะมีความสำคัญต่อเรื่องมากๆเลยว่าสเกลพลังของลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยมันไปถึงระดับนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับเราได้เห็นเลยแหละครับว่าพลเรือเอกคิซารุนั้นนะครับแหมไม่ใช่แบบว่าได้พลเรือเอกมานะครับเพราะซื้อยศซื้อตำแหน่งเฮียแกนั้นเก่งแล้วก็เทพจริงๆในฐานะพลเรือเอกนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดสาธยายความเทพและการของคิซารุนะครับกับการต่อสู้ในศึกครั้งนี้นะครับและพลังความสามารถของเฮียแกนะครับที่ผมว่ามันก็เมนเมเหมือนกันนะว่าพลังของเฮียแกนั้นเนี่ยอาจจะใกล้เคียงละกันนะครับกับคำว่าพลังผลปีศาจตื่นขึ้นก็เป็นไปได้แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยใครที่อยากหล่ออยากเท่สมกับเป็นวัยรุ่นยุคใหม่อยากได้เสื้อนุ่มใส่สบายเนื้อผ้า cotton คุณภาพดีใส่แล้วไม่ย้วยลายเสื้อออกแบบเองไม่ซ้ำใครนะครับออกคอลเลกชันใหม่ทุกเดือนใครก็ใส่เท่แนะนำเลยสำหรับเสื้อนะครับของแบรนด์ Homeboy และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือสำหรับใครนะครับที่ติดตามช่องของผมอยู่อย่าง OverReview นั้นช็อปครบ 2,000 บาทลดทันที 10% นะครับเพียงใส่โค้ดคำว่า Home Over โดยส่วนนี้นะครับใช้ได้ในทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee และสามารถช็อปผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือเว็บไซต์โดยตรงของ Homeboy โดยสามารถไปลองใส่เท่ๆได้เลยมีหน้าร้านถึง 7 สาขาเลยด้วยกันก็สำหรับใครอยากจะเท่ก็แนะนำเลยสำหรับเสื้อผ้าแบรนด์ Homeboy โอเคครับกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องไปดูพลังดั้งเดิมของพลเรือเอกคิซารุก่อนแล้วกันนะครับว่าก่อนหน้านะครับในศึกเอเคนั้นเฮียแกได้โชว์อะไรเทพๆมาแล้วบ้างโดยสำหรับพลเรือเอกคิซารุนั้นนะครับเขาเปิดตัวครั้งแรกในมังงะวันพีชในตอนที่ 504 ซึ่งถ้านับแล้วนะครับก็เป็นพลเรือเอกคนที่ 2 ที่เปิดตัวมานะครับในเรื่องวันพีชนะครับและในตอนนั้นเนี่ยเฮียแกนะครับก็มาที่เกาะซาบอนดี้มานะครับเพื่อจัดการกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยเฉพาะเลยเป็นเพราะว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นดันนะครับไปต่อยเผ่ามังกรฟ้าก็คือพี่ฟี่ของเราเนี่ยไปซัดหน้าเผ่ามังกรฟ้า จึงทำให้พลเรือเอกคิซารุนั้นก็เลยมาจัดการ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นการเปิดตัวนะครับพลังผลปีศาจของคิซารุนะครับก็คือผลแสงนั่นเอง เป็นพลังผลปีศาจสายโลเกียนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันเทพมากๆเลยสำหรับพลังผลปีศาจนี้ ด้วยความที่เป็นแสงนะครับจึงมีความเร็วสูงมีการโจมตีที่รวดเร็วมากๆเลยนะครับและก็ล่าสุดในมังงะเนี่ยก็เพิ่งมีการเปิดเผยแหละครับว่าความรุนแรงเรื่องการโจมตีของพลเอกคิซารุนั้นก็ไม่เป็น2รองใครนะครับโดยเฮียแกก็โปรโมทอย่างดิบดีเลยแหละครับว่ายิ่งมีความเร็วมากเท่าใดนะครับพลังการโจมตีของเฮียแกนั้นก็จะรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งถามว่า make sense ไหมอันนี้โคตร make sense เลยนะครับเมื่อมีความเร็วด้านการโจมตี ความรุนแรงนั้นก็ย่อมนะครับทวีคูณขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าพลังการเตะนะครับของคิซารุนั้นที่ทรงพลังเนี่ยสามารถเตะลูฟี่นะครับในร่างเกียร์4สเน็กแมนนะครับกระเด็นทะลุ barrier ไปได้นะครับถึง 2 ชั้น คือถ้าลูฟี่ของเรานั้นเนี่ยไม่ได้ฝึกกราววิชานะครับจนมาถึงระดับจักรพรรดิในเรื่องวันพีชเชื่อว่านะครับลูฟี่นั้นเผลอๆน็อกเลยนะครับกับการโจมตีเดียวของพลเรือเอกคิซารุนี่แหละครับเป็นพลังการโจมตีความรุนแรงนะครับซึ่งแน่นอนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชัดเจนแหละครับว่าฮาคิเกาะของคิซารุนั้นเนี่ยมันรุนแรงมากแค่ไหน มีการฝึกพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการบอกใช่ไหมว่าอดีตพลเรือเอกอย่างอาโอคิยินั้นนะครับก็มีฮาคิที่รุนแรงเพราะว่าฝึกนะครับมาจากพลเรือโทกราฟแต่คิซารุนั้นนะครับก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าไอ้เรื่องความเร็วในการโจมตีบวกกับฮาคิมันก็เหมือนเป็นปีศาจหนึ่งคนแล้วล่ะสำหรับพลเรือเอกคิซารุนะครับด้านการโจมตี นี่ยังไม่นับรวมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือคิซารุนั้นเป็นอาจารย์ของเซนโตมารุใช่ไหมและเซนโตมารุเนี่ยพี่แกก็โม้แหละครับว่ามีการ์ดการป้องกันนะครับที่โคตรจะแข็งแกร่งเลย ซึ่งถามว่าเราเห็นไอ้การ์ดการป้องกันนี้นะครับแบบ full power หรือยังจริงๆเนี่ยก็ยังไม่เห็นเลยนะที่คิซารุใช้การ์ดการป้องกันนี้แบบ full power และเชื่อว่าอีกไม่เกินนะครับ1-2 ตอนข้างหน้า คงได้เห็นลูฟี่นะครับใช้พลังอะไรสักพลังนี่แหละอาจจะเป็นหมัดในการจัดการไคโดหรืออะไรก็แล้วแต่ในการโจมตีเข้าใส่คิซารุนะครับซึ่งเราจะได้เห็นไอ้การ์ดนี้นะครับในการตั้งรับการโจมตีของลูฟี่นะครับก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าจะสามารถตั้งรับได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหมัดของลูฟี่ในช่วงหลังๆเนี่ยมันอภิมหาโคตรนะครับจะแข็งแกร่งเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมโคตรชอบเลยในตัวของลุงคิซารุ PPAP ของพวกเรานะครับในตอนที่ 1093 ที่ผ่านมา คือเฮียแกนั้นนะครับก็คือสีหน้าหรือใบหน้านั้นเนี่ยแทบไม่ได้แสดงอารมณ์เลยนะครับว่ารู้สึกยังไงกับการต่อสู้กับลูฟี่นะครับคือเราเดาอารมณ์แกไม่ถูกนะครับว่าเฮียแกนั้นรู้สึกตึงจริงๆหรือเปล่าในการเจอกับลูฟี่หรือว่าเฮียแกนั้นนะครับรู้สึกชิลจริงๆ หรือเพียงแค่ใบหน้าผิดระเบียบเท่านั้นนะครับกวนส้นตีนลูฟี่นะครับก็คือหน้าของเฮียแกมันนิ่งมากๆ ถึงแม้จะถูกลูฟี่นั้นนะครับพยายามจะขยี้อยู่ในตอนนี้ แต่ในท้ายที่สุดนะครับคิซารุนั้นก็มีการตอบโต้และเป็นท่านะครับที่โคตรจะเฟี้ยวเลยนะสำหรับผม โดยจะเป็นท่านะครับยาซากานิโนะมากาทามะนะครับโดยเป็นการยิงเนี่ยก็คือเป็นแสงออกไปรัวๆเลยนะครับหลายๆลูกนะครับซึ่งถ้าดูแบบผิวเผินแล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นการโจมตีปกติหรือเปล่าเป็นแสงโจมตียิงมานะครับถ้าดราก้อนบอลเนี่ยเหมือนก็เหมือนยิงพลังกีกีปิวๆนะครับในการโจมตีใส่ศัตรู แต่ปรากฏว่าพลังมันไม่กี้นะสิเพราะไอ้แสงเนี่ยที่คิซารุยิงไปนะครับแบบรัวๆนะครับหลายๆอันเนี่ยดันกลายเป็นร่างโคลนนะครับของคิซารุคือเป็นร่างปลอมในการโจมตีผมว่าเป็นท่านะครับที่โคตรจะเท่เลย และถ้าบอกว่าเป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เชื่อนะแต่โดยส่วนตัวก็คิดว่าก็คงไม่ใช่หรอกเป็นเพราะว่าถ้าเป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นด้วยพลังนี้จริงๆนะครับมันมีกำกับมีการบอกแน่นอนนะครับในตอนนี้แต่ในเมื่อตอนนี้ยังไม่ได้มีการบอกนะครับมันก็คงเป็นแค่ท่าหนึ่งละกันของพลเรือเอกคิซารุและคิดว่าไอ้ท่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการโจมตีมันก็คงไม่ได้แบบว่ารุนแรงเวอร์วังอะไรขนาดนั้นหรอกมันเหมือนเป็นท่าหลอกในการโจมตีเท่านั้นนะครับเพราะเห็นได้ชัดเลยลูฟี่นั้นสามารถเตะไปทีเดียวนะครับแล้วก็กินรวบนะครับจัดการไอ้แสงพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันก็เหมือนเป็นท่าหลอกในการโจมตีและผมชอบมากเลยนะมันเท่ตรงที่มันสามารถนะครับเรียกดาบมาได้ด้วยในการโจมตีมันก็ดูแบบว่าแปลกใหม่ดีซึ่งถามว่านะครับท่านี้มีประโยชน์อะไรมากน้อยมากหรือเปล่านะครับผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคือมันใช้สามารถหลอกในการโจมตีศัตรูได้และการโจมตีนั้นก็ถือว่าไม่เบาเลยนะครับเพราะว่าสามารถสร้างนะครับเป็นบาดแผลนะครับให้กับลูฟี่ที่หน้าได้ก็คือมีเลือดไหลเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็ถือว่าดีเลยนะครับถือว่าเป็นท่าหนึ่งท่าเลยที่ผมแบบชอบเลยนะคือในเหล่าบรรดาท่าของพลเอกทั้งหมดนะครับผมยกให้ท่าเนี่ย top 3 เลยคือท่ามันดูเท่ดีนะครับมันดูแบบมีความสร้างสรรค์ดีชอบเลยที่อาจารย์โอดานั้นสร้างท่านี้ขึ้นมานะครับมันดูขี้โกงขึ้นเยอะเลยล่ะท่านี้นะครับเพราะว่ามันก็ adapt ได้หลายๆสิ่งอะเนาะใช้ตัวคิซารุตัวจริงในการหลอกเข้าไปร่วมในการต่อสู้ก็ได้หรือเป็นการรวมพลังทั้งหมดในการโจมตีแล้วก็กินรวบนะครับศัตรูก็ได้อีกเป็นอีกหนึ่งท่านะครับที่อยากจะเห็นเหมือนกันถ้าคิซารุใช้จริงๆจังๆแล้วกันในการต่อกรกับศัตรูมันจะเป็นความรุนแรงระดับไหนกันแน่ซึ่งถ้าให้ดูภาพรวมและการของพลเรือเอกคิซารุในตอนนี้นะครับโหถือได้ว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็แกร่งเกินคาดมากๆเลยนี่นะครับยังไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่คิซารุนั้นแบบว่าเอาจริงแบบ 100% เลยนะจริงๆมันก็วัดยากที่ผมพูดไปนะครับด้วยสีหน้าของเฮียแกนะครับว่าเอาจริงหรือไม่เอาจริงนะแต่ในตอนเนี้ยมันก็มีภารกิจละกันที่คิซารุนะเนี่ยมันต้องไปจัดการก็คือฆ่าเวก้าพังใช่ไหมจึงทำให้โฟกัสของคิซารุนั้นมันก็อาจจะหลุดไปหน่อยนะครับในการต่อสู้นะครับกับลูฟี่แต่ในท้ายที่สุดนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีแหละครับว่าสรุปแล้วพลเรือเอกคิซารุนั้นจะมีพลังผลปีศาจตื่นหรือเปล่านะครับโดยส่วนตัวก็ลุ้นให้มีนะสำหรับพลังผลปีศาจตื่นนะครับพลเรือเอกคิซารุนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นนะครับเทพโจรสลัดอย่างโดฟาเมงโกนะครับหรือมือขวาจักรพรรดิก็แล้วแต่ก็ต่างนะครับมีพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นทั้งนั้นเลยหรือแม้กระทั่งรอบลุจิเองก็มีนะครับคิซารุเนี่ยผมว่ามันก็ควรมีและถ้ามันเป็นการเปิดตัวนะครับพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นนะครับด้วยพลังผลปีศาจสายโลเกียคงเป็นอะไรที่มันโหดมากๆเลยนะครับเพราะตอนนี้มันเริ่มมีกลิ่นแล้วแหละว่าความสามารถของคิซารุนั้นมันน่าจะมีมากกว่านี้นะครับด้วยความชิวๆของเฮียแกนะครับเฮียแกนั้นอาจจะมีไม้ตายเด็ดไม้ตายดังของแกนะครับในการต่อสู้นะครับกับลูฟี่แน่นอนอยู่ที่ว่านะครับจะเริ่มในจุดไหนซึ่งในตอนหน้าก็เมนเมแล้วล่ะจะมีการต่อสู้น่าจะจริงจังเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะในตอนนี้ลูฟี่นั้นนะครับก็ได้เข้ามาขวางนะครับพลเรือคิซารุเอาไว้ไม่จัดการนะครับดรเวก้าพังซึ่งแน่นอนคิซารุนั้นนะครับก็คงจะต้องเพิ่มระดับการเอาจริงในการต่อสู้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าต้องยอมรับแหละครับว่าไอ้ท่าที่คิซารุโจมตีอยู่ในตอนนี้เนี่ยไม่นับนะครับที่คิซารุเตะลูฟี่ในร่างสเน็กแมนแต่ตั้งแต่ลูฟี่เป็นร่างเกียร์5มานะครับคิซารุนั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถนะครับทำอะไรให้ลูฟี่นั้นถึงขั้นน็อกนะครับหรือว่ามีวี่แววจะพ่ายแพ้ได้นะครับจึงทำให้การต่อสู้มันยิ่งเข้มข้นมากไปอีกและเราคงได้เห็นนะครับคิซารุเวอร์ชั่นจัดเต็มนะครับที่แบบโหดสุดๆเลยนะครับที่มันคุ้มค่าสมการรอคอยและการสับสเกลพลังคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรืออย่างพลเรือเอกคิซารุนะครับซึ่งแน่นอน คิซารุในตอนนี้ก็ถือว่าเทพลำดับ top ของเรื่องเลยล่ะแล้วทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่ามีอะไรอีกหรือเปล่าในพลเรือเอกคิซารุนะครับที่ทุกคนอยากจะเห็นเพิ่มไปมากกว่านี้นะครับผลปีศาจตื่นหรือนะครับพลังแปลกใหม่ในการต่อกรกับลูฟี่นะครับโดยส่วนตัวนะอยากจะเห็นนะครับแบบว่าเอาอาวุธเนี่ยก็คือสร้างมาด้วยแสงนะครับที่แปลกๆนะครับนอกจากดาบนะครับในการโจมตีนะครับหรือพลังอะไรต่างๆนะครับที่ใช้แสงในการต่อสู้นะครับเป็นการดวลกันนะครับผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้นะครับความสนุกความมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นและถ้าทำอนิเมะเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยแหละครับว่าเดือดแน่นอนนะครับด้วยความสวยงามและการของพลังผลปีศาจแสงของคิซารุที่ปะทะกับลูฟี่ในร่างเทพนิกานะครับก็รอดูเลยแหละเนาะและเหมือนเดิมนะครับอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนใหม่หรือเรื่องราวใหม่ๆนะครับก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและถ้าคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ